เหล็กกล้าเกรดพิเศษไม่ใช่ commodities นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการทำธุรกิจของเราเนี่ยเราทำธุรกิจในเรื่องของราคาจำหน่ายในลักษณะของ
อ๋อ
cost plus นะครับซึ่ง ในส่วนของต้นทุนที่แพงขึ้นราคาเหล็กกล้าเกรดพิเศษที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยสนับสนุนในการเติบโตของบริษัท
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ World Watcher จับตาประเด็นโลกค่ะ อยู่กับปอมชาริดา พรหมโยธี และสำนักข่าว efinanceThai มีข่าวมีโอกาสค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาเกาะติดสถานการณ์เรื่องของเหล็กกันบ้างค่ะ ที่ผ่านมานะคะจริงๆแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของปัจจัยต่างๆนะคะที่เข้ามากระทบเรื่องของความต้องการเหล็กในตลาดโลกนะคะไม่ว่าจะเป็น demand จากฝั่งจีนก็ดี สงครามรัสเซียยูเครนก็ดีนะคะแต่ว่าปีนี้พูดง่ายๆว่าดูจะมีการฟื้นตัวเข้ามานะคะเพราะว่าจีนเองเนี่ยก็ตอนนี้ จบละในเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการ ในเรื่องของการโควิดเป็นศูนย์เนี่ยนะคะแล้วก็ผ่อนคลายมาตรการตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ทีนี้แหละ ภาพของปีนี้จะเป็นยังไงต่อนะคะ demand มันกลับมาจริงหรือเปล่านะคะเราจะมาติดตามกันนะคะพูดคุยกันค่ะเกาะติดสถานการณ์เหล็กโลกปีหกหกนะคะ ก็มองกันว่า demand น่าจะฟื้นเศรษฐกิจน่าจะขยายตัวนะคะเราจะมาพูดคุยค่ะกับทางด้านของ ดร.พิสิทธิ์ อริยเดชวนิชนะคะซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท เอส เอฟ ขออภัยนะคะ เอส เอ เอฟ Special จำกัดมหาชนนั่นเองนะคะตอนนี้พร้อมกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะดร.ขา
สวัสดีครับคุณปอมครับ
ค่ะก่อนอื่นมาดูกันนิดนึงนะคะภาพของอุตสาหกรรมเหล็กปีที่แล้วจริงๆอย่างที่บอกไปว่าเจอผลกระทบเยอะมากล็อกดาวน์จีนเรื่องของอ่าความต้องการที่ลดลงนะคะยังมีเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนด้วยปีนี้มาเป็นยังไงกันบ้างคะดร.คะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับคือจริงๆเรื่องของการล็อกดาวน์ของทางประเทศจีนนะครับมีผลกระทบนะครับในส่วนของการที่ เรื่องของ demand ที่ลดลงแต่ในอีกมุมหนึ่ง supply ก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทำให้ ราคาในส่วนของตลาดเหล็กและเหล็กกล้าเกรดพิเศษซึ่งทางบริษัทจำหน่ายอยู่นะครับก็มีเรื่องของการที่อยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างทรงตัวนะครับและอย่างที่คุณปอมได้เรียนไปนะครับ หลังจากตรุษจีนที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการผ่อนคลายนะครับ ซึ่งทำให้กิจกรรมต่างๆที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับเริ่มกลับมาอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงปกตินะครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับเป็นส่วนที่ผลักดันให้กับราคาทั้งเหล็กนะครับเหล็กกล้าและเหล็กกล้าเกรดพิเศษเนี่ยครับปรับตัวสูงขึ้นนะครับภายหลังจากช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาซึ่งจุดตรงนี้นะครับ จะมีส่งผลกระทบในเรื่องของราคาที่จะมีการจำหน่ายนะครับไม่แต่เพียงในตลาดโลกรวมทั้งในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน
อืมค่ะซึ่งตอนนี้ราคาเหล็กอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
อ๋อต้องเรียนอย่างนี้ครับคือทางบริษัทเนี่ยเราจำหน่ายเหล็กกล้าเกรดพิเศษนะครับซึ่งอาจจะมีมูลค่าจำหน่ายราคาจำหน่ายเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับเกรดนะครับอยู่ในระดับสามเท่า
ค่ะ อืม
จนถึงสิบห้าเท่าของราคาเหล็กทั่วๆไป นะครับซึ่งจุดนี้อาจจะไม่ได้สะท้อนมากนะในแง่ของเหล็กเหล็กที่เป็นเหล็กก่อสร้างนะครับหรือเหล็กรูปพรรณนะครับแต่ในส่วนของเราเองเนี่ยเราได้รับผลกระทบหลังจากช่วงที่จีนเปิดประเทศเนี่ยนะครับในราคาจำหน่ายเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ปรับตัวสูงขึ้นในระดับมากกว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับผม
อืม โอ้โฮแสดงว่าคือความต้องการมาแรงมากเลยหลังจากที่จีนเปิดประเทศนะคะต้องเจาะนิดหนึ่งล่ะค่ะว่าเจ้าตัวเหล็กกล้าเกรดพิเศษตรงเนี้ยของบริษัทเนี่ยค่ะเขาใช้ทำอะไรยังไงบ้างอะคะแล้วทำไมราคามันถึงแบบแพงกว่าเหล็กปกติทั่วไปอะคะ
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับคือเหล็กกล้าเกรดพิเศษเนี่ยด้วยกระบวนการผลิตจะแตกต่างจากเหล็กกล้าทั่วๆไปนะครับจะมีเรื่องของการใช้เทคโนโลยีที่
ค่ะ
advance กว่านะครับเรื่องของกระบวนการผลิตที่แตกต่างไป ซึ่งในจุดนี้นะครับจะทำให้กระบวนการผลิตนะครับและส่วนผสมที่มีการผสมของธาตุอลลอยต่างๆนะครับทั้งโครเมียมนิกเกิลโมลิบดีนัมวานาเดียมในจุดนี้ทำให้ราคาจำหน่ายนะครับของเหล็กกล้าเกรดพิเศษเนี่ยมีมูลค่าที่สูงกว่าเหล็กกล้าทั่วไปมากนะครับทีนี้ย้อนกลับมาเอาไปใช้ทำอะไรบ้างนะครับในผมขอยกตัวอย่างในส่วนของบริษัทละกันนะครับทางบริษัทเราเนี่ยจำหน่ายให้กับกลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะครับกลุ่มผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างแล้วก็กลุ่มในกลุ่มของที่เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารนะครับแล้วก็มีกลุ่มอื่นๆนะครับก็จะมีกลุ่มพวกเหล็กทำแม่พิมพ์เหล็กทำชิ้นส่วนเครื่องจักรกลต่างๆนะครับซึ่งถูกเอาไปใช้ในการขึ้นรูปเหล็กกล้าทั่วๆไป
อืม ค่ะ อา ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ครับผม
ค่ะ อืมค่ะทีนี้ต้องถามว่าตัวสัดส่วนเหล็กกล้าชนิดพิเศษแบบนี้อะค่ะในตลาดโลกอ่ามันมีสัดส่วนการใช้ ยังไงกันบ้างเมื่อเทียบกับเหล็กปกติทั่วไปอะค่ะ
อ๋อในแง่ของปริมาณการใช้นะครับก็คงไม่ได้มากเหมือนเหมือนเหล็กทั่วๆไป
ค่ะ อืม
นะครับแต่ในส่วนของมูลค่านะครับในส่วนของ gross profit margin อันนี้คือธุรกิจที่เน้นในส่วนตรงนี้นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของราคาจำหน่ายซึ่งมีเทคนิคเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะครับการจำหน่ายเนื่องจากมันเป็นเหล็กกล้าเกรดพิเศษการจำหน่ายพวกนี้จะต้องมีโน้ตฮาวมีเทคโนโลยีในการจำหน่าย
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อา
นะครับผม
ค่ะ อ๋อแล้วจริงๆแล้วอ่าประเทศไหนที่เขาส่งออกเหล็กกล้าเกรดพิเศษอันนี้มากที่สุดอะค่ะ
ก็ต้องเรียนจริงๆก็จะมีในกลุ่มของประเทศที่ค่อนข้างพัฒนาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางยุโรปก็มีเยอรมันนะครับอิตาลีนะครับสเปน
อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนของทางเอเชียก็จะมีทางญี่ปุ่นเกาหลีจีนไต้หวันนะครับนะครับแต่ทางประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกับทางทางสหรัฐอเมริกามากนักนะครับเนื่องจากในแง่ของโลจิสติกต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มของผู้ผลิตเหล็กกล้าเกรดพิเศษ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งณปัจจุบันนะครับยังไม่มีผู้ผลิตเหล็กกล้าเกรดพิเศษในกลุ่มประเทศอาเซียนของเรา
ค่ะ ค่ะอืมแต่ว่าเรานี่เป็นผู้นำเข้าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเหล็กเหล็กกลุ่มนี้นะครับอย่างที่ได้เรียนในกลุ่มประเทศอาเซียนยังไม่มีผู้ที่สามารถผลิตได้นะครับด้วยเทคโนโลยีเรื่องเงินลงทุนนะครับซึ่งเป็นเรื่องของการนำเข้านะครับแต่ทีนี้ทางบริษัทเรามีในส่วนของการอบชุบสุญญากาศซึ่งอันนี้เป็นตัวที่เพิ่ม
อืม อืม
คุณสมบัติให้กับตัวเหล็กกล้าเกรดพิเศษเพื่อเอาไปใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ อาค่ะทีนี้อ่าคือปกติคือในต่างประเทศเมื่อกี้บรรดายุโรปเยอรมันคือประเทศที่พัฒนาแล้วเขาผลิตมาแล้วเราก็นำเข้ามาซึ่งตอนที่ผลิตมาเนี่ยมันยังไม่มีการอบชุบสูญญากาศซึ่งการอบชุบสูญญากาศตรงนี้มันช่วยอะไรยังไงได้บ้างอะคะ
อย่างแรกก็คือเรื่องของการปรับปรุงเรื่องความแข็งนะครับซึ่งการปรับปรุงความแข็งตรงจุดนี้จะทำให้ชิ้นงานนะครับจะมีประสิทธิภาพเรื่องของการทนการสึกหรอทนการกัดกร่อนทนต่อแรงกระแทกนะครับและใช้งานในส่วนของแม่พิมพ์ชิ้นส่วนต่างๆนะครับอันนี้คือในแง่ของความแข็งที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีอาจจะมีการปรับปรุงในส่วนของพื้นผิวนะครับซึ่งส่วนส่วนตรงนี้มันถูกนำไปใช้เป็นคุณสมบัติในการขึ้นรูปเหล็กกล้าทั่วๆไป
อืม ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะอ่ะทีนี้พอเรานำเข้ามาตลาดหลักๆของเราก็น่าจะเป็นตลาดในไทยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับทางบริษัทยังเป็นการจำหน่ายแต่ในประเทศไทยนะครับซึ่งอาจจะมีบ้างนะครับที่ทางลูกค้าเรามีการนำสินค้าของเราเนี่ยไปแปรรูปนะครับแล้วส่งออกนะครับแต่ในแง่ของ
ค่ะ อืม
direct export เนี่ยยังไม่ได้มีนะครับซึ่งจุดเนี้ยทำให้เราได้มองเล็งเห็นถึงตลาดเพื่อนบ้านนะครับภายหลังเราเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนแล้วนะครับทำให้เรามีศักยภาพมากขึ้นนะครับซึ่งอันเนี้ยเรากำลังอยู่ในส่วนของการศึกษานะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
explore ในส่วนของตลาดที่ได้เรียนไว้ก็อาจจะเป็นกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านก็คือกลุ่มของ ซี แอล เอ็ม วี ครับผม
ค่ะอาค่ะ ซี แอล เอ็ม วี ที่มองเอาไว้นี่ก็น่าจะแบบต้อง Cambodia ลาว อ่าอะไรนะเมียนมา แถวนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับซึ่งเราทางบริษัทเนี่ยได้รับ การยอมรับนะครับแล้วก็ทางทางซัพพลายเออร์ของเรานะครับซึ่งเป็นเป็นบริษัทที่จำหน่ายในส่วนของเหล็กกล้าเกรดพิเศษระดับโลกนะครับเขาได้แต่งตั้งเรานอกจากเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ อืม
ได้แต่งตั้งเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับในส่วนของประเทศไทยและ ซี แอล เอ็ม วี ด้วยนะครับซึ่งเบื้องต้นนะครับทางบริษัทกำลังศึกษาความเป็นไปได้ในส่วนของตลาดของประเทศเวียดนามก่อน
อ๋อ ค่ะ
นะครับอย่างที่ได้เรียน
อืม
ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยจะถูกนำไปใช้ในกลุ่มของอุตสาหกรรมเป็นหลัก นะครับซึ่งกลุ่มของอุตสาหกรรมเนี่ยเราต้องยอมรับว่าในส่วนของสี่ประเทศที่ได้กล่าวไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เวียดนามเนี่ยยังค่อนข้างจะล้ำกว่าอีกสามประเทศนิดนึงนะครับซึ่งเรามองว่าเป็นตลาดที่มีศักยภาพนะครับซึ่งจะเพิ่มเติม
อืม ค่ะ
ในส่วนของการขยายธุรกิจของทางบริษัทได้
ค่ะอ่าเพราะตอนนี้เวียดนามเขาก็มี อี วี ของเขาแล้วที่ส่งออกไปด้วย ก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เราเรามองในส่วนของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าเราที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับก็อย่างที่ได้เรียนในกลุ่มของผู้ผลิต
ค่ะ
ชิ้นส่วนยานยนต์นะครับทั้ง อี วี และไม่ อี วี นะครับแต่ อี วี ก็เป็นเป็นเป็น
ค่ะอืม
new S curve นะครับซึ่งซึ่งกำลังมาแรง
ค่ะอืม
นะครับในส่วนของภาคอุตสาหกรรมต่างๆ
อืมค่ะอ่าทีนี้เราระหว่างที่เราศึกษาตอนนี้เนี่ยเรา มองเห็นอะไรยังไงในเวียดนามบ้างอะคะ
ก็ต้องเรียนนะครับเรียนผมว่าทางเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่อาจจะอยู่ในช่วงของกำลังพัฒนานะครับซึ่งมีการลงทุนจากต่างประเทศเข้าไปเยอะนะครับซึ่งจุดนี้เราเล็งเห็นว่า เราสามารถเข้าไปตอบสนองในส่วนของการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับในประเทศเวียดนามได้ซึ่งจุดนี้ ยังเรียนเรียนตรงๆเลยก็คือ ตัวผมเองนะครับเราผมกำลังจะเดินทางไปที่เวียดนามนะครับเร็วๆนี้นะครับซึ่งเราจะไป
อ๋อ ค่ะ
พบและเจรจาในเชิงธุรกิจนะครับเพื่อศึกษาความเป็นไปได้นะครับในความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นกับทาง
ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบการที่ประเทศเวียดนามครับ
อืมค่ะอ่ะทีนี้ในแง่ของเหล็กเองจริงๆแล้วก็เป็นคือโดยรวมเหล็กในภาพรวมแม้กระทั่งตัวเหล็กกล้าเกรดพิเศษเนี่ยนะคะมันคือเป็นสินค้าโภคภัณฑ์แหละแล้วก็เวลาที่มันมีปัจจัยอะไรที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเนี่ยมันก็มักจะได้รับผลกระทบจริงๆเราชอบผลกระทบแบบไหนคะเพราะว่าถ้าเกิดเจอแบบอย่างปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นเรื่องของราคาที่มันโดนกดดันลงมา แต่ว่าในขณะเดียวกันฝั่ง demand หรือว่าฝั่งความต้องการเองเนี่ยมันก็โดนกดดันไปด้วยเราเราเรามองมองในเรื่องของประเด็นต่างๆอย่างนี้ว่าเราจะรับมือยังไงกันบ้างอะคะ
ต้องชี้แจงว่าความแตกต่างตรงจุดนี้นะครับ เหล็กกล้าเกรดพิเศษไม่ใช่ commodities นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการทำธุรกิจของเราเนี่ยเราทำธุรกิจในเรื่องของราคาจำหน่ายในลักษณะของ
อ๋อ
cost plus นะครับซึ่ง ในส่วนของต้นทุนที่แพงขึ้นราคาเหล็กกล้าเกรดพิเศษที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยสนับสนุนในการเติบโตของบริษัท
ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่ส่วนหนึ่งเราก็ต้องมาดูในส่วนของภาคของอุตสาหกรรมในประเทศไทยนะครับซึ่งแน่นอนอย่างที่คุณปอมได้เรียนไปถูกต้องครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยในภาคของอุตสาหกรรมเรายังได้รับแรงกดดันในหลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานนะครับในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับซึ่งอยู่ในระดับที่สูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งทำให้การขยายตัวในส่วนนี้อาจจะอยู่ในวงที่ยังค่อนข้างจำกัด
อืม
นะครับแต่เราก็มีความเชื่อนะครับว่าหลังจากปีนี้นะครับเริ่มต้นมาเนี่ยเรายังมองว่าโอเคณจนถึงปัจจุบันอาจจะอยู่ในระดับที่ยังใกล้เคียงกับเมื่อปีที่แล้วแต่เรายังมีความเชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นดีขึ้นนะครับในในภาคของของขององค์รวม
อืม
นะครับในภาคอุตสาหกรรมแต่เราก็ยังมองในส่วนของความเป็นไปได้ที่
อืม
อาจจะมีผลกระทบในแง่ของเงินเฟ้อซึ่งอยู่ในอัตราที่สูงเรียกว่าสูงมากเลยนะครับซึ่งทำให้ราคาเนี่ยจำหน่ายอยู่ในระดับที่สูง
ค่ะ
ทั้งนี้ทางบริษัทก็ได้มีการวางแผนด้วยการมีการสินค้าคงคลังนะครับอยู่ในระดับ
ค่ะ
ต้นทุนที่แข่งขันได้นะครับซึ่งอันนี้เราพร้อมที่จะ
ค่ะ
support ภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทย ครับ
อืม ค่ะ ทีนี้เมื่อกี้ทางด้านดรบอกว่ามีหลากหลายธุรกิจแหละที่ใช้ อ่า เหล็กกล้าเกรดพิเศษไม่ว่าจะเป็นยานยนต์วัสดุก่อสร้างอุตสาหกรรมอาหาร สัดส่วนอันไหนคือมากที่สุดอะคะ อุตสาหกรรมไหนมากที่สุด
ต้องยอม ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันนะครับจากสถิติในอดีตด้วยนะครับทางบริษัทยังจำหน่ายในกลุ่มของผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์มากที่สุดนะครับอยู่ในระดับ สี่สิบ กว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับจากสถิติรองลงมาคือวัสดุก่อสร้าง
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร
ค่ะ
นะครับซึ่งเรายังมองว่ากลุ่มอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเรายังสามารถพัฒนาและเติบโตใน sector นี้ได้ นะครับย้อนกลับมาในกลุ่มของผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะครับซึ่งจุดนี้
ค่ะ อืม
อย่างที่คุณปอมได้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 พูดถึงก็แตะเข้าไปในส่วนของ อี วี นะครับ อี วี เนี่ยนะครับกำลังเข้ามานะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยจริงๆเราได้ศึกษาตรงนี้มาระดับหนึ่งนะครับเรามีการคัดเลือกปกติเราไม่ได้คัดเลือกแค่แค่แค่ซัพพลายเออร์นะครับเราคัดเลือกลูกค้าด้วย
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าที่
ค่ะ
สามารถและมีศักยภาพในการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ อี วี นะครับซึ่งจุดนี้
โอ้
เรียนตรงๆอย่างเหล็กของเราเนี่ยนะครับ ได้ถูกนำไปใช้เป็นแม่พิมพ์ในการผลิตชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับรถ อี วี แล้วด้วยนะครับซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่เรามองว่าอาจจะเป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตยิ่งขึ้นในอนาคต
ค่ะ
นะครับรวมทั้งในส่วนของ วัสดุก่อสร้างเนี่ยเราเราเราเชื่อว่านะครับเราคาดการณ์และค่อนข้างมั่นใจว่าภายหลังจากนี้ที่เรามีการเลือกตั้งอะไรต่างๆเนี่ยครับจะมีการลงทุนเชิงภาครัฐมากยิ่งขึ้นซึ่งจะเป็นหนึ่งในปัจจัยนะครับที่สนับสนุนในเรื่องของตลาดลูกค้าที่เป็นวัสดุก่อสร้างครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้การแข่งขันล่ะคะ เพราะว่าเรานำเข้ามาแล้วก็ขายในประเทศไทย แล้วก็อาจจะมีในอนาคตคือมองใน ซี แอล เอ็ม บี ด้วย การแข่งขันตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะสำหรับตัวเหล็กกล้าเกรดพิเศษนี้ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่าในแง่ของจำนวนนะครับจำนวนของของผู้เล่นเนี่ยไม่ได้มากนะครับสิ่งหนึ่งที่อาจจะมีลักษณะของ
อา อืม
barrier to entry ก็ในเรื่องของเทคโนโลยี transfer know how นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของเงินทุนนะครับที่จะต้องมีสินค้าพร้อมจัดส่งนะครับอย่างปัจจุบันเนี่ยทางบริษัทมีคลังสินค้าอยู่สองแห่งนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรามีความจุอยู่ที่ สองพัน ตัน นะครับซึ่งเป็นเหล็กกล้าเกรดพิเศษทั้งหมดนะครับซึ่งจุดนี้เราก็หลังจากเข้าบริษัทเป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยนะครับเราก็จะมีการลงทุนเพิ่มเติมในคลังสินค้าแห่งใหม่
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ความจุของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น
ค่ะ
สี่พัน ตัน นะครับก็คือเป็นสองเท่า
โอ้
ครับผม
ค่ะ ค่ะ ความท้าทายของบริษัทในปีนี้คืออะไรคะ
จริงๆเราตั้งเป้าเติบโตนะครับ ซึ่งเราเป็นหนึ่งในในความท้าทายของทางบริษัทนะครับที่เรามีศักยภาพมากขึ้นในการเป็นบริษัทจดทะเบียนนะครับและเข้าไประดมทุนซึ่งเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการที่เราจะขยายคลังสินค้านะครับมีการลงทุนเพิ่มเติมในส่วนของเตาชุบไนไตรดิ้งนะครับซึ่งเป็นส่วนต่อขยายนะครับจากชุบสุญญากาศของเราแล้วเราก็มองในส่วนของตลาดที่เราจะเข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมที่
ค่ะ
หลายๆท่านอาจจะเรียกว่าเป็น S curve นะครับแล้วก็ในส่วนของตลาดเพื่อนบ้านอย่างที่ได้เรียนนะครับเรากำลังศึกษาในจุดนี้เรายังมีความเชื่อมั่นว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
เนี่ยนะครับจะเป็นปีที่ดีของภาคอุตสาหกรรมซึ่งทางบริษัทเนี่ยจะเติบโตไปพร้อมกับภาคอุตสาหกรรมครับผม
ค่ะ ค่ะ ปัจจัยภายนอกอะไรที่เรา มองไว้แล้วว่าน่าจะเป็นปัจจัยเสี่ยง แล้วก็จะกระทบต่อการดำเนินงานของบริษัทบ้างอะคะ
ก็ในการประเมินความเสี่ยงของทางทางทีมงานนะครับของทางบริษัทเราก็ประเมินอยู่
ค่ะ
สองสาม ประเด็นหลักๆนะครับอย่างแรกก็คือในส่วนของราคาของพลังงานนะครับซึ่งจุดนี้จะมีผลกระทบกับด้านต้นทุนต่างๆนอกจากนั้นเนี่ยจะมีในส่วนของอัตราเงินเฟ้อนะครับซึ่งจุดนี้อาจจะมีแรงกดดันให้กับภาคอุตสาหกรรมในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเราก็มีการประเมินในจุดนี้อยู่นะครับและสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามีความผันผวนในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ทางบริษัทก็ได้มีแผนรองรับละนะครับเราได้มีการประชุมแล้วก็เราได้ออกนะครับเรื่องของกลยุทธ์นะครับในการดูแล
ค่ะอืม ค่ะ
ปัจจัยความเสี่ยงต่างๆดังที่ได้กล่าวไว้
ค่ะ อยากให้ดร.พิสิทธิ์พูดถึงอนาคตของเหล็กกล้าเกรดพิเศษเนี้ยค่ะ
ก็ต้องเรียนครับว่าเหล็กกล้าเกรดพิเศษจริงๆได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับหลายๆอุตสาหกรรมแล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันอาจจะไม่ใช่โดยตรงนะครับแต่จุดนี้เป็นจุดที่เข้าไปสนับสนุนภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมต่างๆนะครับซึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับ การบริโภคในประเทศการส่งออกนะครับซึ่งจุดนี้เรามองว่าจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่อยๆนะครับและในอนาคตเนี่ย ประชาชนบุคคลทั่วไปนะครับจะรับรู้ในความเป็นเป็น special ของเหล็กกล้าเกรดพิเศษนะครับซึ่งทางบริษัทเนี่ยมีความพร้อมนะครับเรามีความพร้อมในส่วนของบุคลากรขององค์กรผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งเราเน้นย้ำว่า positioning ของทางบริษัทเนี่ยเราเน้นในเรื่องของคุณภาพมาก่อน นะครับอันนี้เพื่อตอบสนองนะครับอย่างที่เรียนคุณปอม จริงๆอ่ะบริษัทในประเทศไทยหลายๆบริษัทจะต้องเล็งเห็นในภาคการผลิตนะครับจะต้องเล็งเห็นถึงต้นทุนต่อการผลิตนะครับซึ่งจะไม่ได้พิจารณาแต่เพียงราคาจำหน่าย นะครับซึ่งทางบริษัทเนี่ยจะตอบสนองในส่วนของจุดนี้ให้กับทางลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีศักยภาพในการแข่งขัน
อืม
นะครับซึ่งเราต้องเรียนว่าเราตอนนี้ในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันสิบประเทศเนี่ยมันก็เริ่มมีการแข่งขันกันเองแล้วนะครับในจุดตรงนี้
อืม ค่ะ
ผู้ประกอบการไทยในภาคการผลิตจะต้องพิจารณาถึงการแข่งขันในเชิงคุณภาพที่มากขึ้น
อืม ค่ะ
ซึ่งทางบริษัท เอส เอ เอฟ เราเนี่ยยินดีและมีความพร้อมที่จะตอบสนองสนับสนุนนะครับให้กับภาคอุตสาหกรรมไทย
ค่ะ คือจริงๆแล้วในแง่ของตัวเหล็กกล้าเกรดพิเศษมันมีการเติบโตไปพร้อมๆกับเศรษฐกิจด้วย เพราะว่าแต่ละอย่างที่ดรพูดถึงความเกี่ยวข้องที่มันอยู่ในแต่ละอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็น อี วี ก็คือยานชิ้นส่วนยานยนต์ที่เกี่ยวข้องกับ อี วี ซึ่งมันเป็นแบบเศรษฐกิจยุคใหม่ที่เข้ามา ยังมีเรื่องของอุตสาหกรรมอาหาร ซึ่งเมื่อกี้แอบเห็นน่าจะเป็นพวกกระทะ ซึ่งมันอาจจะมีความ คือมันมากกว่ากระทะอะ <chuckles> มันมีประเภทอื่นด้วย ซึ่งมันต้องใช้ความคงทนเป็นพิเศษแล้วก็ยังมีในอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยนะคะ เรื่องของการวัสดุก่อสร้างด้วย ซึ่งต้องการความแข็งแรงคงทน และยิ่งถ้าเกิดแบบเศรษฐกิจเติบโต มีการก่อสร้าง มี infrastructure เพิ่มมากขึ้น เหล็กกล้าเกรดพิเศษนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางดรพิสิทธิ์อริยเดชวนิชนะคะ
ถูกต้องครับ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท เอส เอ เอฟ Special จำกัดมหาชนนะคะ ที่วันนี้ได้มาให้ข้อมูล แล้วก็ได้ให้ความรู้กับพวกเราได้รู้จักเหล็กกล้าเกรดพิเศษนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ ได้ฟังกันไปแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเภทเหล็กที่น่าสนใจ คือปกติเราก็จะรู้จักกันในภาพของแบบเหล็กที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์ แต่ว่าเหล็กกล้าเกรดพิเศษมันไม่ใช่สินค้าโภคภัณฑ์นะคะ มันมีส่วนประกอบของอย่างอื่น อ่า เขาเรียกว่าแร่อื่นๆ อ่า สารพิเศษ สารประกอบอื่นๆที่เข้ามานะคะ ทำให้เหล็กตรงนี้มันมีความคงทนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆที่เข้ามาสู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ลองสังเกตดูแล้วกันนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ สำหรับ World Watcher จับตาประเด็นโลกนะคะ ดิฉันปริชาริดาพรหมโยธีนะคะ พร้อมทีมงาน World Watcher พร้อมกับสำนักข่าว efinanceThai มีข่าวมีโอกาส ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ